สวัสดีครับพี่น้อง ทางช่อง YouTube ท็อปธนาชัย โอเวอร์แมน เสียงสะกิดใจ Official แล้วก็พี่น้องทางแฟนเพจครับ หมอลำเสียงสะกิดใจ ตอนนี้เฮาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม มันนี่เป็นสถานที่ที่สองแล้วเด้ หลังจากตอนช่วงกลางวันเฮาไปทางหม่องหนึ่งแล้วอันนี้เฮามาอีกหม่องหนึ่งนะครับ ภารกิจวันนี้มีสองอย่างครับเฮามาตามหาสุดยอดนักดนตรี แห่งภาคอีสาน โอ้ แห่งประเทศไทยก็ว่าได้พี่น้องครับ ผู้ที่คร่ำหวอดในวงการมายาวนานพอสมควร สำหรับฝีไม้ลายมือในการละเล่นนี่คือบ่ต้องห่วง เอาง่ายๆคือ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับ ที่สิร่วมสร้างผลงานกับเสียงสะกิดใจคอนเสิร์ตหมอลำสามมิติ ในฤดูกาลปีแรกนะครับ คืออาจารย์พี่น้องอาจสิรู้จักอยู่ดอกมั้งหรือบ่รู้จัก อาจารย์บอยบ่แม่นไอ้บอยศิริชัยเด้ไอ้บอยศิริชัยเลาเล่นดนตรีบ่เป็นอาจารย์บอยทีมงานสโนว์แบนด์ครับยินดีต้อนรับอาจารย์บอยครับผมฝากเลยครับอาจารย์
นะครับ
ฝากเลยครับ
ฝาก
อาจารย์พี่น้องเพิ่นบ่เชื่อการันตีไปเลย
ฝาก ทีมงานสโนว์แบนด์
ครับ
มหาสารคามวันนี้ครับผมหมอลำเสียงสะกิดใจบ่ครับ
ครับ
ปีหนึ่งเลยเนาะครับขอบคุณครับ
เราเว้าบ่เก่งเด้พี่น้องเราเว้าบ่เก่งข้อยคือมื้อนี้ข้อยพ้อสองคนแล้วคนเว้าบ่เก่งอาจารย์เก่งออดิโออีกคนหนึ่งอะเก่งแต่ชื่อแหมแต่ว่าเว้าบ่เก่งนะ
อาจารย์เก่ง อาจารย์เก่งแต่ว่าบ่เก่ง
แล้วเราเฮ็ดงานอาจสิเก่งคือการันตีครับพี่น้องสำหรับเจ้าภาพที่ติดต่อว่าจ้างแล้วก็จองไว้หลายคิวนะครับแล้วก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเราสบายใจได้เด้อนะครับเพิ่นถามหาอยู่เด้ว่าได้นักดนตรีไปได้ทีมใดมื้อนี้ก็คืออาจารย์บอยทีมงานสโนว์แบนด์มันมีหลายหน่วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็บุญหลายสายยาวพี่น้องครับบุญหลายสายยาวมันอาจสิจังหวะเวลาโอกาสนะครับก็เลยว่าเราได้มามีโอกาสได้มาคุยกับอาจารย์ก็เลยคุยกันว่าลองสร้างผลงานไปนำกันเบิ่งสักปีหนึ่งบ่เสียหายเนาะอาจารย์
ครับผม
ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับนี่คือทีมงานอาจารย์นักดนตรีที่สิเสริมทัพและก็ร่วมสร้างผลงานสร้างสรรค์ไปกับเสียงสะกิดใจในฤดูกาลแรกนะครับทีมงานสโนว์แบนด์อันนี้น่าจะเป็นหน่วย
หน่วยสามค่ะ
สามครับ
3ครับเพราะว่าของเพิ่นมันมีหลายทีมมันมีหลายหน่วยนะครับ
มีทีมไหนบ้างได้ปอ
ก็สโนว์แบนด์1 2 3 4ใช่ไหม
ตอนนี้มีสาม
มีสาม
มี3นะอันนี้คือสโนว์แบนด์หน่วยที่3ครับครับฝากพี่น้องเฮานะครับติดตามรับรองว่าคือผลงานการแสดงหรือว่าผลงานของอาจารย์บอยพี่น้องเฮาก็สิฮู้สิเห็นกันหลายแล้วนะครับซึ่งปีนี้ก็
สามทีม
ผมต้องขอบคุณเลาเดะ อีหลีต้องขอบคุณอาจารย์เดะเพราะว่าเราก็ใหม่แหม <laughs> เราก็ใหม่แต่เพิ่นอยู่ในวงการมาโดนแล้วไงก็ไม่รู้ว่าสิเป็นไปในรูปแบบใดอนาคตข้างหน้าสิเป็นไปจั่งใดเราบ่รู้ครับเราบ่รู้แต่ว่าผมสร้างงานหรือว่าสร้างเสียงสะกิดใจนี่ ค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าให้มันได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าภาพเราไว้วางใจได้เด้อเจ้าภาพไว้วางใจได้บ่ต้องย้านบ่ต้องห่วงนะครับผมค่อยๆเปิดไปก็ถือโอกาสดีเด้อพี่น้องครับฝากการฝากงานกับพี่น้องเราผู้ที่จองไว้แล้วก็รับรองว่าบ่ผิดหวัง ผู้ที่บ่ทันจองก็ต้องฟ้าวจองซะหมอลำราคาแสนกว่าบาท อันนี้แสนกว่าบาทมันมีหลายคนบอกว่า เอาตรงๆนะบ่อยากดราม่าดอกคือขายตัดหน้าหมู่ผมบอกเลยว่าผมบ่ได้ขายตัดหน้าไผเด้อเพราะว่ามันเป็นสินค้าคนละไซส์ แสนกว่าบาทมันเป็นไซส์น้อยเดะมันเป็นไซส์น้อยแต่เป็นวง นะครับเป็นไซส์น้อยแต่เป็นวงนะครับคุณภาพมันก็สิต่างกันกับวงใหญ่ที่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วนะครับพี่น้องอย่าไปเปรียบเทียบใส่กันบักเงาะกับบักทุเรียนแหม บักเงาะมันก็ราคาหนึ่งบักทุเรียนมันก็ราคาหนึ่งแม่นบ่พี่น้องอยากกินเงาะซื้อกินได้ง่ายๆหาได้ตามท้องตลาดทั่วไป พี่น้องก็ซื้อเงาะ ทุเรียนบางคนก็มักอยู่เดะแต่ว่าคันแพงหลาย คนก็บ่ซื้ออดสาเอาเพราะฉะนั้นแล้วฝากเสียงสะกิดใจครับ ฝากไปสะกิดแล้วก็ไปอยู่ในใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีมีแต่วัยรุ่นแม่นบ่อาจารย์
ครับผม
ให้เราเว้าแหน่ข้อยเว้าหลายแล้ว
เฒ่าแต่หัวหน้าทีม
ว่าน่ะ
ถามถามถาม
ฮะ
ถามถามอาจารย์
ความรู้สึกเป็นไงครับอาจารย์เฮา
โอ้รู้สึก
ที่ได้ร่วมงาน
ดีใจอยู่ครับ
ครับ ใจซื่นขึ้นมาแน่บ่
ก็สร้าง นำกันแหละครับปีแรกเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้รู้
พี่น้อง
อ้าว
อันมีหลายคนบ่ทันฮู้อันนี้เว้าได้อยู่เนาะ ทีมงานอาจารย์บอยเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของหมอลำดังหลายวง ผมบ่เว้าไปไกลเว้าในเครือพี่น้องเจ้าของ ขวัญใจแฟนๆปีแรกก็ทีมงานอาจารย์บอย
ใช่
เป็นผู้ร่วมสร้างเป็นผู้สร้างก็ว่าได้นำกัน ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์น้องไสหลาทางจตุรพักตรพิมานบูธจักรพันธ์กับอาจารย์บอย ข้อยก็เลยว่าเจ้าต้องสร้างเสียงสะกิดใจบัดนี้เป็นวงที่ต่อไป
อืม
วงอื่นครูบาอาจารย์เพิ่นประสบผลสำเร็จแล้วเฮาก็บ่เว้าถึงเนาะ แต่ว่า เสียงสะกิดใจก็คือฝากความหวังไว้กับอาจารย์เด้ครับ
ครับผม
ต้องฝากความหวังไว้กับอาจารย์ว่าสิเป็นไปได้แบบใดก็อยากให้อาจารย์เฮาเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นก็ต้องคือ แนะนำคอยบอกคอยเบิ่งคอยแยงก็ถือว่าเป็นน้องนุ่ง
อืม
ก็ ค่อยๆเบิ่งซอยกันไปแล้วครับอาจารย์มีหยังก็อยากให้อาจารย์เฮาต้องแนะนำเพราะว่าเพิ่นประสบการณ์หลาย นะครับ ก็ต้องอาศัยคันเอาง่ายว่าศิลปินหรือว่า นักแสดงขาดบ่ได้เลยคือหัวใจหลักเลยเด้อครับนักดนตรี ผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริงครับบ่ค่อยมีผู้ใดเหลียวเห็นดอก แต่ว่าคันบ่มีเพิ่นคือเฮาบ่ได้ลำ
อืม
ทุกอย่างมันก็สำคัญหมดครับทุกองค์ประกอบมันเป็นฟันเฟืองที่สำคัญเบิด จั่งเป็นวงได้แม่นบ่นั่นล่ะครับอยากให้พี่น้องเฮาสนับสนุนเด้อเสียงสะกิดใจพร้อมด้วยทีมงาน สโนว์แบนด์
อืม
สาบ โดยอาจารย์บอยครับ
เอาอาจารย์บอยมีอะไรอีกไหม
บ่มีนะครับ
แล้วอายกล้องบ่
สักหนึ่งผลงานเพลงครับ
โอ้
เออ
ทำได้ทุกอย่างยกเว้นให้พูด
เอออ้าว
แม่นบ่ อายกล้องแม่นบ่โอ
แม่ค่ะ
ทำไมอาจารย์ถึงมา
้
ตัดสินใจร่วมเดินทัพกับ เราครับกับเสียงสะกิดใจ
พอดีน้องชายครับน้องตั้ม
ผู้นี้อีกแล้วติ
ผู้นี้อีกแล้วครับ
เออ
ผู้นี้อีกแล้วครับแนะนำอีกแล้วครับ
เออแล้วรู้จักท็อปมาก่อนไหมครับ รู้จัก
ได้ยินชื่อเสียงอยู่ครับแต่ว่าบ่
ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
บ่รู้เป็นการส่วนตัว
บ่ได้รู้จักส่วนตัวนะครับ
อืม
แต่ได้ยินชื่อได้ยินเสียงอยู่
อ่าโอเคมารอลุ้นกันเดือนนี้เนาะเราคงจะได้เห็น
ครับ ก็คือเริ่มจากนะมินิบ้างไลฟ์สดเนี่ยเราค่อย
อ่า
ติดตามกันน่าจะเริ่มเอาง่ายก็กรกฎาคมก็สิเริ่มคุย รายละเอียดต่างๆอาจารย์ก็หางานเนี่ยพาได้ไปมินิสร้างความเคยชินไว้อย่างน้อยมันก็เนาะคันลึงกันไปแต่มินิมันก็อาจสิเฮ็ดงานนำกันง่ายระบบมันเป็นแบบใดจังซี้นะผมว่า
พอได้คุยเริ่มต้นคุยกันมันก็สิง่ายคุยกันง่าย
แม่นครับ มันก็สิง่ายกับพี่น้องเด้อ ข่อยมีครบทุกอย่างแล้วเด้จ้างข่อยแหน่ บอกตรงๆจ้างผู้เจ้าต้องจ้าง
ราคาเริ่มต้น
150,000 บาทครับนี่คือราคาเริ่มต้นเลยบอกแบบตรงๆเลย อีหลี ผู้ลางคนว่ามันไปได้อยู่ติคันไกลมันก็แล้วแต่ระยะทางแม่นบ่ผู้เจ้าก็อย่าซื้อหลาย
150,000เนี่ยก็ทีมงานทั้งหมด
โอ้ถ้ารวมเบิดแล้วก็100อยู่เด้ครับ100อยู่นะครับ100ไม่เกินนี้หมายถึงว่าทั้งวง
ครับ
รวมเบิดแล้วทั้งอาจารย์ดนตรีแดนเซอร์ หมอลำ ตลกหัวหน้าคอนวอยแผนกต่างๆรวมแล้วก็100พอดีนะครับเสียงสะกิดใจ โอเคครับฝากไว้ในใจของพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านครับหมอลำคนรุ่นใหม่คอนเสิร์ตหมอลำสามมิติครับเสียงสะกิดใจให้พี่น้องเฮาเป็นกำลังใจแล้วก็เปิดใจรับกับหมอลำคณะน้อยๆนะครับพี่น้องครับที่ค่อยเติบโตค่อยก้าวค่อยย่างฝากไปอยู่ในใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ 062-396-4291 โทรมาได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ24 ชั่วโมงยินดีรับสายครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม